หน่วยการเรียนรู้ โลกสวยด้วยมือเรา สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน มาพบกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่อง ความหมายและประเภทของสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ประโยชน์ โทษของสิ่งแวดล้อม และการคัดแยกขยะค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ความหมายและประเภทของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม หมายถึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา ทั้งที่มีชีวิต และไม่มีชีวิตค่ะ ทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเราเป็นอย่างมาก เมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป ก็จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของเราโดยตรงค่ะ สิ่งแวดล้อมแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ 1. สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ 2. สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แบ่งได้2ลักษณะคือ 1. สิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งที่สามารถเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้ เช่น ป่าไม้ ดอกไม้ ทุ่งหญ้า สัตว์ต่างๆ เป็นต้น ลักษณะที่2 สิ่งที่ไม่มีชีวิต เช่น ดิน หิน น้ำ อากาศ แสงสว่าง ความร้อน แร่ธาตุ เป็นต้น ประเภทที่2 สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น แบ่งออกได้เป็น2ลักษณะเช่นกันค่ะ คือ 1. สิ่งแวดล้อมที่เป็นรูปธรรม คือสิ่งแวดล้อมที่มองเห็นได้ จับต้องได้ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิต เพื่อสนองความต้องการในการดำรงชีวิต ประกอบด้วย อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค และเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมต่างๆ ค่ะ 2. สิ่งแวดล้อมที่เป็นนามธรรม เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของการอยู่ร่วมกันในสังคม เช่น กฎหมาย ประเพณี ระเบียบข้อบังคับ ศาสนา ความเชื่อ พิธีกรรม เป็นต้น จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้ที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ